Audio Jungle.
เดี๋ยวเราจะมาบิน AGRAS T20 นะครับ เดินทางนะครับผมบินได้ อันนี้เมื่อกี้เราบินไปแบตอยู่40โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมนะครับ โอเค ครับ ไปเติมน้ำก่อนนะครับ ขออนุญาตไปเติมน้ำก่อน 20 ลิตรเต็มกระบอก นะครับผม ถึงนะครับแน่นแล้วโอเคปล่อยได้ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำยาด้วยนะครับ เวลาบิน นี่คือรีโมทนะครับผมหน้าตาของรีโมทเป็น smart controller แล้วนะครับ เราจะมาบินกันเลย ตั้งเสาก่อนตั้งเสาเสานี่น่ารักมาก นะครับผม สตาร์ทนะครับ เอา
Enable spraying.
อากาศออกจากปั๊มก่อนนะครับ ไล่อากาศ auto นะครับตัวนี้
4号水泵流量误差过大。
อันนี้น้ำเปล่านะครับที่เราใส่
The drone is about to take off.
สตาร์ท ครับ
Please keep your distance.
นี่ครับนี่คือรอบหมุน
Take off.
เดินเบานะครับนี่รอบขึ้นเดินเบานะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มขึ้นแล้วครับ เราจะปล่อยน้ำยาไปด้วยนะครับเพื่อให้ดูการกระจายของพื้นนะครับ ว่องไวครับไม่อืดนะครับ สภาพ กันชน360องศานะครับตัวนี้ เอาให้ดูเลยนะครับกันชน360องศา เตือนทุกรอบทุกทิศนะครับทุกทิศทาง ตอนนี้ น้ำยาปล่อยอยู่ที่3ลิตร 3.4 ลิตรต่อนาทีนะครับ เดินค่อยๆเดินหน้านะครับ นี่ครับอันนี้ปิดไอเรดาร์นะครับกันชนนะครับ ว่องไวครับคล่องมือมากเลยครับ นี่คือความนิ่งของมันนะครับผม ยอด สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงจอดข้างหลังรถเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยเพราะว่าเราเทสมา2รอบแล้วครับ ตอนนี้น้ำออกสุดยอดมากนะครับดูพื้นนะครับที่มันเปียกนะครับ อันนี้เป็นขนาดหัว VS 1101นะครับไม่ใช่1105นะครับถ้าเป็น05นี่จะออกเยอะกว่านี้อีกประมาณอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ อาจจะขึ้นสูงนะครับสูงนิดนึง บินโดรนเกษตรบินสูงหน้าได้นะครับตัวนี้คือเอาไปพ่นสวนยางได้นะครับ ฮอร์โมนทางใบนะครับของสวนยางนะครับ ตอนนี้น้ำก็เหลืออยู่ประมาณ2ลิตรกว่านะครับ นะเหลือประมาณ2ลิตรกว่า
4号水泵流量误差过大。
น้ำใกล้หมดแล้วนะครับ
1号水泵流量误差过大。3号水泵流量误差过大。
ยิ่งเบานี่ยิ่งผิวไหวนะครับเครื่องโตๆแบบนี้
2号水泵流量误差过大。
ตอนนี้น้ำก็เหลือ 1.2 ลิตรนะครับเครื่องเตือนแล้วเดี๋ยวเราจะปิดกันนะครับปิดสเปรย์นะครับแล้วเรามาลงหลังรถเลยนะครับ 20นะครับให้การ์ด พ่นลำไยสบายมากครับเติมน้ำประมาณสัก3ครั้งปกติถ้าเป็น MG ก็ต้องเติม6ครั้งนะครับแต่ตอนนี้เติม3ครั้ง บอกทุกอย่างครับ รีโมทดีมาก เป็นแบตในตัวครับและมีแบตสำรองด้วยข้างล่าง ตัวนี้ แบตสำรอง แล้วก็ มีคีย์ลัดเยอะแยะเลยครับ smart controller ชอบผมชอบมากเพราะว่า ไอ้คีย์ลัดมีอยู่6 3มีอยู่4ตัวครับ1 2 3 3 4นะครับปล่อยน้ำหยุดสเปรย์น้ำ คีย์ลัดอีก Return to Home เยอะครับ คีย์ลัดตัวนี้ดีดีดีชอบชอบเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อคลิปหน้านะครับผม เราจะไปที่ไหนต่อติดตามนะครับติดตามผมนะครับโอเคนะครับ